เย้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปสัมผัสเส้นทางธรรมชาตินะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กใช่ไหมคะ
เย้
เย้ เราจะผ่านเข้าช่องทางที่ถ้ำนกกกนะคะ เป็นอันดับแรกค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเรายังฝึกใช้กล้องอยู่นะคะ เรายังไม่เก่งนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ถ้ำนกกกนะคะ
เอามาต้อยทำไมไม่เห็นเรา
จุดชมนกหายาก
เพราะว่าไม่เห็นสักตัว
เรามาหาไม่เจอเลย
เพราะว่าไม่เห็นนกสักตัว
เอานะนี่
ลืมเอาน้ำมาขวดนึงค่ะ ทุกคนคนละอึก <laughs> ลืมค่ะ ลืมทุกอย่างเลยค่ะสจขอดูหน้าสจที่เป็นของคนของประชาชนนะคะ สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ตามวิถี creator ค่ะ นี่คือต้นกระบกนะคะ ที่สมัยก่อนควายชอบเคี้ยวนะคะ แล้วก็เอามาคายไว้บนภูเขา อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ ทุกคน creator ค่ะ วันนี้เรามี creator มาทั้งหมดกี่คนคะ
โอ้ยมีแต่ creator สมัครเล่น
เอาไว้ สมัครเล่นตอนนี้นะคะ ต่อไปก็อาจจะเป็น creator ใหญ่ก็ได้นะคะ
ด้วยด้วยด้วย
ถ่ายรูปได้นะครับ
จริงเหรอ
ว้า
โอ้นี่ไงต้อยที่เราไป
ว นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์มานะคะ ตรงนี้คือพืชชั้นต่ำคืออะไรอ่ะทุกคน
เพราะว่ามันไม่สูงไงมันอยู่ต่ำๆพืชชั้นต่ำหมายถึงพืชที่ไม่สามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้
นี่คือพืชชั้นต่ำนะคะ
แบ่งออกเป็นสองชนิดคือพวกคลอโรฟิลล์
อือฮะ
แล้วก็พวกไม่มีคลอโรฟิลล์
ค่ะโอ้โหเรามาเที่ยวแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะทุกคน
สวยจริงๆอ่ะ โลกแต่เข้าได้ไหมล่ะ
ไม่น่าไปนะมันรก
อ๋อ มันได้ถึงประมาณนี้ค่ะทุกคน
ครับดันข้างหน้า
ตรงนี้มันรกแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากรากไม้นะคะ ที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ
แจ๋วมากเลยอ่ะ
ก็คือมันรกแล้วนะคะทุกคน
เพราะว่า มันจะมีทางครับแต่มันเขาไม่ค่อยเข้ามา
มันคานหรือมันเดินวะ
ตรงนี้อันนี้คือมอสใช่ไหมคะ
ครับผม
อุ้ยอ้าวไม่ได้นี่นี่เธอไปตรงนี้นี่
ไปถ้ำนกกก็ได้
อันนี้คือดอกไม้ป่านะคะ ทุกคนสวยมาก
มันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ไกล
ไป
มันสวยมากเลย
เราจะมาถ้ำนาคากันนะครับ
สวยอ่ะ มากเลย เราจะไปตรงนั้นบ้างที่ไหน
อ๋อเราเห็ดใครคะ
พูดก็อ้ามดอกใหญ่กว่าอีก
นี่
ป้าต้อยคะเห็ดใคร
เห็ดไข่ด้วยเนี่ย
เอาไอ้ไปได้อยุบนนั่น
นี่
เห็ดไข่เดี๋ยว
ไปถึงได้นี้จะมาโท
คือเห็ดใคร
เนี่ยเห็ดไข่
โอ้ยแล้วใครเอามา
เห็ดไข่ก็ไม่รู้
ไปเดินกลับไป
เห็ดใครค่ะอยู่ในถ้ำนะคะทุกคน
ไปเดินกลับไป
อุ้ยอันนี้ยิ่งดอกใหญ่เห็ดไข่ไหม
โอเค นี่คือภายในบริเวณถ้ำนะคะ ทุกคน
สวยมาก สวยมาก
สวยมากค่ะป้าต้อยอุ้ยเห็ดก็สวยค่ะแกงได้ไหม
หน้าบานเลย
หอมมากเลย
เก็บไว้นะคะมีถุงเราก็เก็บนะคะ มีถุงเราเก็บไว้เลยนะคะ
หอมหอม
แล้วเราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ลงไปปุ๊บเราก็ไปแกง ที่เกษตรอำเภอ
เราจะอยู่ตรงนะ
ตอนนี้มาแน่นอนเลย
อันนี้คือปลาไหลเผือกนะคะ
ใช่ มันจะเป็นสมุนไพร ส่วนที่ใช้ทำยาเป็นสมุนไพรจะเป็นหัวอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
สีขาวยาวๆ
โอเค ธรรมชาติบ้านเรานะคะยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะมีสมุนไพรนะคะ สวยงามมาก นี่คือน้ำตกนะคะ น้ำตกที่เป็นลำธารเล็กๆค่ะ
ถ้าให้เอาคนมื่นน่ะให้
อ่าฮะ ป้าต้อยคะทุกคนรออยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือน้ำตกเล็กๆของเราค่ะ สไลเดอร์น่ากลัวมากเลยนะคะ
ไปเล่นสไลเดอร์ข้างหลังเด้อ
ในวันนี้นะคะทุกคนเรากำลัง เดินทางขึ้น
จำได้ไหมล่ะ
ภูเขานะคะ ระยะทางนะคะประมาณ3 กิโลเมตรนะคะทุกคน
จำ ได้ไหมล่ะ
นำทีมโดย ท่านปลัดอำเภอส่องดาวปอปานิดาอะไรนะ
ปานิตา
ปอปานิตาค่ะ และท่านสจ.อำเภอส่องดาวนะคะท่าน
ปอ
ณัฐวัฒน์ชัยลบค่ะ
อ่านมาได้ไหมล่ะคือเห็นตะกนแท้
และ ป้าต้อยนะคะ
เย้
ที่เรารู้จักกันดีป้าต้อยเกษตรอำเภอส่องดาวค่ะ
จ้า เย้
ชื่อจริงอะไรนะคะ
วิลาวันขาวดีค่ะ
เฮ้
เย้
สกลนคร
อาจารย์เก็บภาพอยู่
และอีกคนนะคะ น้องแพรวาค่ะส่องดาว
เย้
หายใจแรงๆเข้าไว้นะคะทุกคน เรากำลังจะไปสัมผัสกับธรรมชาติที่เราหาไม่ได้จากข้างล่างนะคะช่างภาพก็จะดูเพ้อๆหน่อยนะคะ สวยงามมาก
โอ้ Amazing เอาแล้วโอ้ Amazing มาก โอ้แม่
โอ้สวยสวยสวยนี่ยืนก่อน
สวยมากเลย
เคยเห็นแต่ในภาพนะทุกคน
มาทีมผู้ชายผู้ชายมา
อันนี้ไม่ใช่ถ้ำนาคานะคะ
สวยมาก
แล้ว มา รูปก่อน
โอ้อันนี้ของแท้เลยเนี่ย
มาชมธรรมชาติไง
ทำไมฉันหลง นี่ไงน้องพีทที่บอก ป้าบอกอ่ะ
ขยับมาพี่
ได้ไหมหน้าดำ
หันหน้าไปทางคุณ
ขยับเข้ามา
นี่คือของจริงใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนสามารถลอดไปได้ลอดให้ดูเลยค่ะ
รอไปแล้ว
ลอดไปเลยค่ะ นี่คนเข้าได้นะคะ ทุกคนมันกว้างมากนะคะ ไม่ใช่ว่า ปอคะเชิญค่ะ เข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคน ว้าวเดี๋ยวเราจะ ตามเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวแพรตามไปค่ะ เราลอดถ้ำนะคะ ทุกคน
อันนี้คือถ้ำนกกกนะคะ
นี่คือถ้ำนกกกนะคะ ที่เราพูดเมื่อต้นคลิปนะคะ ทุกคน ว่าเราจะมาถ้ำนกกกนะคะ นี่สวยมาก
ตอนนี้ป้ายหายแล้ว
ถ้ำนกกกค่ะ ที่นี่ที่ไหน
ถ้ำนกกกครับ ตรงนั้นเป็นถ้ำนกกก ตัวนี้เป็นวิว บ้านหนองม่วงครับ ตำบลปทุมวาปีอำเภอส่องดาวครับ
จังหวัดสกลนคร
สกลนครครับ
สจพีท Navigator จ้า
หนองม่วงบ่อแกน้อยบ่อแกใหญ่
ข้าพเจ้ากลัวงู แล้วทำยังไงคะทีนี้
โยนมาผิดด้วย
เอียอย่าทำเยี่ยงนั้นเลย เรากลัว
ไว้หันละ
ท่านอย่าทำเยี่ยงนั้นเลย เรากลัวค่ะทุกคน เรากลัวงูนะคะ แค่เห็นงูตายเราก็ใจสั่นแล้ว
อ๋อ นี่ต้นน้ำแทง
บ้านน้ำแท่งคือต้นนี่บ่
อ๋อ
นี่คือต้นน้ำแท่ง
นี่
เอามีมันไปมีใช้มีประโยชน์ไหมเนี่ยลูกมันเนี่ย
นี่บักหวดค่ะ
อันนี้คือมะหวดค่ะ มันเป็นยังไงคะมะหวดค่ะ
เวลาแกมันจะ
มันแซ่บเหรอคะ
กินได้
ใช่เหรอคะ มันกินได้เหรอคะนี่
กินได้ค่ะ กินได้
ทำไม
ค่ะค่ะค่ะหวดค่ะค่ะ นะคะ อันนี้บักขามป้อมค่ะบักขามป้อม
โอเค อ๋อ มะขามป้อมนะคะแต่ไม่มีหน่วยค่ะ
แต่ไม่มีหน่วยเลยค่ะ
เลยไม่ได้กิน
ค่ะ
<laughs> เราก็ แบตเราอึดอยู่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ค่ะ <laughs> ข้างข้าวแม่ไก่
อุ้ยอันนี้ไม่รู้ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ไม่รู้ค่ะ ต้องจะถามเจ้าหน้าที่อุทยาน
คิดนะคะภูเขาเพราะว่า
มากเลยอ่ะ
เรามาลดทุน โอเคไหมคะทุกคน ทำไมเสียงทุกคนเป็นอย่างนั้นนะคะ
เดี๋ยว ขอคิดดูก่อนนะคะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
กระดิ่งอะไรสักอย่าง
สวยอ่ะ
กระดิ่ง กระดิ่งอะไรสักอย่าง
แม่ทำไมมันเป็นแบบ ตอนที่เรามาตอนนั้นมันยังไม่มีน้ำไงป้าต้อย ที่เราเดินอ่ะ
อะไร
โอ
คัน้แล่นคันแล่น คันแล่นเด พี่จองคัลแลนมาหาเราด้วย เราต้องตะโกนหาพี่จองคัลแลน
โคแลน
โอ้
มุมกล้อง
อันนี้พี่จองคอแลนนะคะ
ชัดมากเลยอ่ะ ป้ามายืนคนละมุมเรา
ไปเดินไปเลย
หายเหนื่อยเลยอ่ะ ต้นใจถึงบ่ได้ โอ้ยแป๊บเดียว
กลัวฝนตกนะคะ เราต้องรีบไปนะทุกคน ไปทางนี้กันเลย
เรานี่ก็ไปให้เถอะ
เราไป อาทิตย์ละที่ดีไหม ออกกำลังกายค่ะ ฝึก
ถามนู่นถามนู่น
ค่ะเราออกกำลังกายฝึกร่างกายเพื่อวิ่งเทรล
เกือบเราจะเปียกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็น่าจะใช่นะคะ
จะถอดก็ได้นะ
ลุยค่ะ ลุยค่ะ
เกือบเปียกแล้วเนี่ย
ลุยค่ะ
มาด้านนี้ก็ได้
ใช่ค่ะเราต้องไปทางนู้นนะคะ
มานี่
การเที่ยวป่านะคะ เราอาจจะไม่ต้องไปทางตรงนะคะเราไปทางอ้อม
เสียบสวยนะ
โอ้โหโอ้โห เราต้องไปทางอ้อมแล้วนะทุกคน
Thank you.
เพื่ออะไร เพื่อรองเท้าของเราจะได้รอด <laughs> นี่คือน้ำตกที่ตกลงไปนะคะจากเมื่อกี้ที่เราถ่ายมานะคะ โอเคไปกันเลย แพรวาเนวิเกเตอร์ พร้อมลุยอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กค่ะ ว้าวสวยมาก
อันนี้ไซพิฆาตอันนี้เพียอย่างนักฆ่า
นี่คือสถานที่นักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร
แห่งพงไพร
คือพืชตระกูลไทรนะคะทุกคนถ้าจะพูดกันแล้วก็ต่อกันที่ถ้ำท้องช้างนะคะ ไปกันเลย นี่คือถ้ำท้องช้างนะคะ เป็นป่าเต็งรังนะคะทุกคน เฮ้อ บรรยากาศ คือดีมาก ดีมาก <laughs> มันสวยจริงๆนะคะ
สวยมาก
อันนี้เสียงในฟิล์มใช่ไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
<laughs> ในฟิล์มหรือว่าเหนื่อยคะ
คือมันเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากฉันอยากจะพูดเป็นภาษาการ์ตูน
แต่ถ้าพอมาเห็นอย่างนี้หาย เหนื่อยค่ะ
ค่ะ
คืออยากให้ทุกคนรู้สิ
สู้ๆค่ะ
ทุกคนรู้ไหมว่ามันคือดอกอะไร อย่าบอกนะดอกไม้ ไม่เชื่อ
ดอกพวงอะไรไม่รู้
มันต้องเป็นคำว่ากระดิ่ง
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณ ป้าต้อยคะ30 นาทีเนาะ
ค่ะ
ระหว่างทางนะคะเราจะเจอ กับดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เราจะเจอบ่อยมากทุกคนเขาเรียกว่าดอก
ซินนิงเกีย ซินนิงเกียค่ะนาวา
ฮะ อ๋อ
ซินนิงเกียหรือระฆังคว่ำสีม่วง
เรา ค่ะ
ระฆังคว่ำสีม่วง
อ๋อ น่าจะเป็นชินิงเกียนะคะเป็นพืชที่
ค่ะ พืชสกุลที่ใกล้เคียงกับสเตปโตคาปัส
อ๋อสเตปโตคาปัสนะคะหรือชิริต้านะคะ
มันเอิญยากมันเอิญยากเขาเอิญดอกระฆังคว่ำสีม่วง
โอเค ดอกระฆังคว่ำสีม่วงค่ะทุกคนสวยมาก เราเจอมาตลอดทางเลยนะคะทุกคน มา ไปต่อกันเลย ไหนคะ
เห็ดใต้เบื่อ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดใต้เบื่อมั้ง
น่าจะเห็ดก่อขาวหรือเปล่าคะ โอ้สวยมาก
ไม่ถ้าฝนตกนิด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 อาจจะสวย
ปกติ ปกติมันจะมีน้ำไหลลง
คุณพระ สวยมาก ค่ะ ทุกคน ที่นี่สวยมาก แล้วก็เหนื่อยมากด้วยเขาบอกว่าเวลาเดินป่าอย่าถามหาสิ่งที่เราไม่อยากเจอนะคะกรุณาพี่แพรกลัวมาก
ไม่มึง
เราทุกคนสู้มากนะคะทุกคน เราต้องหาพื้นที่ถ่ายภาพที่ไม่มีที่ใดในโลกนี้นะคะ
2 3
เพราะว่าอ๋อมีที่นี่ค่ะทุกคนนะคะถ้าอยากจะมานะคะถ่ายภาพที่นี่นะคะติดต่อได้นะคะที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะคะทุกคน
อีกภาพเดี๋ยว
ใหม่นะคะอันนี้วิธีเดินแบบวิธีใหม่ค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้คือลอดท้องช้างของแท้
ค่ะ ลอดท้องช้างนะคะเพื่อสิริมงคลค่ะ
เดี๋ยวข้างในเป็นอะไรกันคะ ข้างในเป็นอะไรกัน
ถูกมือจะของ
อันนี้คือเวลาที่เราหลงป่านะคะเราสามารถ หาผลไม้ป่ากินได้นี่คือ this is
ก่อหนามครับนี่ครับนี่เป็นเปลือกนอก
ก่อน้ำนะคะ โอ้นี่คือเกาลัดเมืองไทย
อ่า
ทุกคน
แอลมอน <laughs> เฮ้ยแอลมอนนี่กระบอก
อ้าว อ๋อใช่นี่คือเกาลัดเมืองไทยนะคะที่นี่คือถ้ำท้องช้างนะคะหน้าถ้ำท้องช้างนะคะก็จะมีต้น ก่อหนามนะคะไหนไหนต้นอยู่ตรงไหนคะ
นี่ครับจะต้นนี้กับ ต้นนั้นครับ
อ๋อนี่คือต้นก่อหนามนะคะทุกคนเมื่อเราหลงป่านะคะไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดที่ไหนนะคะอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะคะ ตามมาได้นะคะจะมีป้ายบอกเลยค่ะว่าเราอยู่ตรงนี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้ว เรามีทั้งก่อน้ำนะคะแล้วก็มีน้ำให้เราแบบพอได้จิบนะคะเราก็จะรอดค่ะทุกคน
แมคคาเดเมีย
อ่าฮะ และถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นผู้แนะนำ คนนี้ค่ะ เป็นบา มุมที่ดีที่สุดคือมุมที่
หนีน้ำยางดี
ถ่ายยากที่สุด
หนีน้ำยางดีมาเปียกคือเรา
โอเคได้
ให้กำลังใจดีมากนะคะ
ไม่ใช่เลยเราป้าต้อยไม่ให้
ใช่ค่ะถูกต้องเมื่อกี้ไม่ทันสจรู้สึกเสียใจมากเลย ไม่เราบอกให้หนูเดินออกไงหนูก็เดินออก จริงๆถ้าได้ช็อตที่สจล้มเมื่อกี้นี่คือแบบไฮไลท์เลยนะคะ
จะได้ไหมคะ
ป้าตาหันป้าคะหันหน้ามาหน่อยค่ะ
สั่น เดี๋ยวเอานะให้ก่อน
โอเค
ยังไงก็สวยค่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
แค่มันขาด ตอนพอจอพลาด
ใช่ ตอนสจพระราชนะ
ด้วย
ดีมาก
เราได้ภาพสวยแล้วเนี่ย เท้าเปียกก่อน
ต่อไปก็เพื่อนให้แล้ว
ไหมเนี่ย
เรียบร้อยอ่ะเข้าไป
รวมกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คุบหน่อย
นี่ฮะ
จัน
เปลี่ยนเล่น
ลิ้นจือดำ
ทุกคนนี่คือเห็ดหลินจือดำหลินจือนะคะตอนนี้เริ่มจะพูดผิดพูดถูกนะคะ
เป็นแบบเหมือนเราไปงานแบบ
หลินจือดำค่ะ
ที่แต่งงานอ่ะ
ฝนตกฝนตก
มันไม่เห็นตกแล้วคนอื่นยังไม่เปียกเลยสจฝันว่าไงนะ
อ๋อ
ทุกคนหยุดกันค่ะบอก ฝันเห็นเหล็กอะใคร
ค่ะ เราต้องให้ทุกคน
มาอีกไหมคะ
มาค่ะมาค่ะ
โอ้โหสุดยอดค่ะทุกคนทีมเวิร์กมากเลย ทุกคน นี่มันล้ำสมัยขนาดนี้แล้วเหรอมีหมุดเส้นทางด้วยนะคะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
โอเค
ที่เป็นน้ำ
เอา
จ้าเอ๊ะ
ชอบถ่ายรูปกันเนาะ
2 3 4 5 1 2 โอเค
ละล้าหน่อย
2 3ตัวได้ยืนตรงนั้นน่ะ ยืนดี 1 2 เสือเราด้วย อีกภาพหนึ่งสอง
ดูโน่นอ่ะสวยเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
โอปูนได้
สวยเลยอ่ะ
ถ้ำทอง
ภูพระธาตุ
อู้สมมุติกลัวหมดเด้
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง อีก360 เมตร
อ๋อนี่คือเส้นทางที่จะไปภูพระธาตุนะคะแล้วก็ลานอุตสาสวรรค์เป็นป่าเบญจพรรณนะคะแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะทุกคน
ครับ แล้ว ที่เราเดินผ่านมาเพิ่ง100 เมตรครับ
เหลืออีกกี่ร้อยเมตรนะคะ
อีก360
คุณพระ
เขาเข้าไปบอกเฮ้ยเจ้าเหรอ
เป้าใหญ่
เป้าใหญ่
ใช่
อุ้ย
ค่ะ
มาหน่อย
ยาเห็ดตะโล่ค่ะเห็ดตะโล่นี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 ่ค่ะ
เฮตาโร่ว้ายเฮตาโร่นะคะ
นี่ค่ะ
ใครไม่เคยเห็นดูเด้อเฮตาโร่เด้
ค่ะ
อสดใสสวยงามซาบซ่าเลยนะคะทุกคนโอ้โห โอ้โหนี่คือเฮตาโร่นะคะถ้ามีแบบเยอะๆนะคะเราเอาไปอะไรนะ
ทำเห็ดตะโล่ลอยแก้ว
อุ้ย มาสร้างบ้าใช่ปะดิ
ดอกเทียนค่ะดอกเทียน
ดอกเทียนไปอยู่บนป่าได้ยังไง
เทียน ค่ะดอกเทียนสีม่วงเทียนป่าค่ะ
ค่ะ เราเอาไปลวกนิดนึงเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่กับ น้ำเชื่อมนะคะน้ำตาลเชื่อมนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นเห็ดตะโล่ลอยแก้ว รอชิมอยู่นะคะป้าต้อย
โอเคค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องหาเห็ดตาโล่ให้ได้ก่อนแต่ว่าถ้า
ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะอย่าลืมมานะคะ ป้าต้อยเคยมาภูพระธาตุหรือยังคะ
เคยมาหลายครั้งติดใจก็เลยมาเป็นประจำค่ะ
ค่ะป้าต้อยคะตอนนี้เราถึงตรงไหนแล้วคะ
เราอยู่ที่ภูพระธาตุค่ะแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปบนสันภูพระธาตุเราจะมาชมดอกไม้ป่ากันนะคะดอกข่อยดานค่ะ ปกติจะออกดอกเดือนมีนา แต่ว่าปีนี้นี่มีดอกหลงมา หอมมากค่ะหอมค่ะดอกข่อยดานค่ะเป็นข่อยภูเขานะคะ
ออกมาให้เรา ค่ะ นี่แล้วเราก็จะชม ค่ะแล้วเราก็จะชมบรรยากาศนะคะ ของภูพระธาตุนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าต้อยคะระยะทางจากตรงรถที่เราจอดมาที่นี่ประมาณกี่เมตรคะ
1,500 เมตรค่ะ
อ๋อ
1,500 เมตร
จากอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะจากที่จอดรถเดินมาถึงนี่ 1,500 เมตรแล้วก็ระหว่างทางเราก็จะมีจุดแวะเที่ยวค่ะแวะชมบรรยากาศชมความงามของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นถ้ำนกกกนะคะแล้วก็ถ้ำทองถ้ำท้องช้างนะคะแล้วก็ชมน้ำตกค่ะตลอดเส้นทางไม่เหงาค่ะเชิญนะคะ
โอ้ ค่ะ เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ นี่คือภูพระธาตุนะคะ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กค่ะทุกคน วิวสวยมาก
ครับ เฮ็ดจังไหน ไปทางไหน
เดี๋ยวไปกับผม
โอเค สวย ได้ได้อ่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ว่าแพงดีกว่าแพง
กล้องไปยัง
จู่ไว้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ภูพระธาตุนะคะ ตอนนี้ถึงภูพระธาตุแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ทุกคน
จอ
ใช่โทรศัพท์
ดูนะ
บริสุทธิ์งานแล้วเนี่ย
ผมเหรอ
ไม่ใช่
เอาไป
เสียสนามกอล์ฟ
ไปลงพอแล้ว
สจคะเส้นทางต่อไปเราจะไปไหนกันคะ อุ้ย กลับบ้านจริงเหรอ เย้
ช้างไง เหมือนช้างเลยเนี่ยเห็นไหม
ฮะ อ๋อ เหมือนช้างนะคะ ก็คือเราจินตนาการชั้นสูง ทุกคนนี่คือภูพระธาตุนะคะ เราตอนนี้นะคะผ่านเส้นทางน้ำตกนะคะทุกคน
โอ้
ภาพธรรมชาติแน่นอน
ตัดออก
เราเดินทาง ลงจากภูพระธาตุนะคะทุกคนแล้วก็ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะคะทุกคน
เนี่ย
เนาะ
แลนขึ้นผู้อะ ยิ้มให้กล้องเนี้ยยิ้มให้กล้องเนี้ย
สายตามองกล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อยสจ ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่เดินมาด้วยนะคะ เราเลยไม่กลัวหลงป่านะคะ ทุกคน เราก็ไม่รู้ว่ากล้องมันส่องเห็นหน้าเราไหมคะนะตอนนี้ เราก็ไม่ถนัดนะคะในการใช้ กล้องสักเท่าไหร่นะคะ โอเค ฮ่า ทุกคนเหนื่อยมาก ดู น้องเข้ามาด้วยนะคะ น้องเขาไม่พูดเลยค่ะ อู้ ระวังนะ ระวังลื่นนะคะ คุณน้อง
อ่อนนะคะใบอ่อนเราก็จะไปคุยกับแจ่ว
อ๋อ
ค่ะ เวลาเราไปกิน มันก็จะมีรสชาติฝาดๆเป็นสมุนไพร
ค่ะ แล้วดอกมันกินได้ไหมคะ
ดอกมันก็กินได้ค่ะ แต่ไม่นิยมเท่ายอดอ่อน
ไม่นิยม
อันนี้ก็จะมีรสชาติฝาดๆสมานแผลในปากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย
อ๋อค่ะ
กิน จิ้มกับแจ่วแก้เผ็ดของแจ่วค่ะ
อีสาน <laughs> เออไม่ทราบน้องคะ ไม่ทราบว่าเขาตั้งหินอย่างนี้เพื่ออะไรคะ
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
อ๋อ
เพื่อให้อายุ มั่นคง
ยืนยาว
ยืนยาว
น่ะเห็นไหม โอ้ทุกคนคะเราได้ความรู้ใหม่นะคะ ฟังแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่า จริงๆแล้ว การสัมผัสธรรมชาตินั้น มาแค่เดือนละครั้งก็พอค่ะป้าคะ
ฮะ
วันนี้มาสัมผัสธรรมชาติรู้สึกอย่างไร
รู้สึกโอ้ยพึงพอใจมากค่ะ โล่ง
อืม
มีแหงคิง
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ชอบค่ะ
ค่ะหลังจากเสร็จจากงานนี้เราต้องกลับไปทำอะไรต่อนะคะ
เราก็จะไปอยู่กับงาน อันข้ามเคร่งของเราค่ะ ไปอยู่ไร่ละพันของเราต่อนะคะ
อืม โอเคค่ะทุกคนคะรอได้เรารอทุกคนคะรอรับได้เลยนะคะไร่ละ 1,000 บาท
กำลังจัดการข้อมูลให้อยู่ค่ะ
ตอนนี้ เป็นทางกลับแล้วนะคะเรา
เอาเราลื่นตอนตกไง
ก็จะได้ช็อตเด็ดตรงนี้
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จากที่เราเดินนะคะ 3 กิโล 3 ชั่วโมง เราได้อะไรคะ ความสวยงาม ไม่ว่าทุกฤดูค่ะ เส้นทางเดิมๆ ไม่ว่าฤดูฝนก็สวยฝน ฤดูหนาวก็จะสวยแบบหนาว ฤดูร้อนก็สวยแบบร้อนๆ ทุกคนต้องมานะคะ ที่นี่ส่องดาว